สินค้าจากร้าน Black 2 นะฮะ บางขุนเทียนกรุงเทพ เป็นโซลาร์เซลล์ 200 วัตต์นะครับ เพิ่งมาถึง กล่องก็ มี บุบนิดหน่อย มีบุบนิดหน่อย จะเปิดดูสินค้าข้างในนะครับ โซลาร์เซลล์ งวดที่แล้ว สั่งจากร้าน หนึ่งใน Lazada เนี่ยครับแต่ว่า กล่องไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้200 วัตต์กล่องกระจิบเดียวเท่ากับ30 วัตต์45 วัตต์ จากร้านไม่ขออยากเอ่ยชื่อ ก็เลยไม่เซ็นรับของครับส่งคืนไป อันนี้แถมนาฬิกามา1อัน ก็ สินค้าก็ อยู่สภาพ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดลองกันว่าจะใช้ได้ไหม ใส่ถ่านรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับ มีแต่ภาษาจีน มีภาษาจีนภาษาอังกฤษมี auto ก็ M 3H น่า3 ชั่วโมง5 ชั่วโมง8 ชั่วโมง น่าจะ เป็น on แล้วก็ off เดาๆเอา เนี่ย แผงโซลาร์เซลล์ก็โอเคอยู่ครับ ใหญ่ขนาดต่ำตรงตามขนาด ประกอบแจ็คก็ตรงรุ่น เสียบกันได้ เสียบเข้าไปแล้วมีไฟกระพริบ สีแดงเขียวเขียว ไฟจะกระพริบอยู่ที่แดงแล้วก็เขียว3เม็ด เขียวเม็ดที่4ยังไม่ถึงแสดงว่าชาร์จยังไม่ได้ เราจะทดลองครับ อันแรก น่าจะเป็น on แล้วก็ off ครับโอเคกด โอเคครับสว่าง off ปิด โอเค auto แมปปั่นกลางวันก็ยังไม่ติด on off โอเคนะครับ ใช้ได้เดี๋ยวจะลองกลางคืนกันจะเป็นยังไงจะเปิด auto ไว้จะเป็นยังไงกลางคืนคืนนี้ เราจะทดสอบกลางคืนกัน วันนี้ มีแดดนะครับ เรากำลังชาร์จ โซลาร์เซลล์ที่ ทดลองอยู่200 วัตต์ สภาพ ก็สมบูรณ์ดีครับ ดูแดดวันนี้รู้สึกว่า แดดจ้าเราไปดูโซลาร์เซลล์ที่ชาร์จไว้ พึ่งแดดชาร์จไว้ วันนี้แดดจ้ามาก หลังจากฝนลงเม็ดแล้ว โอ้ เต็มครับเต็ม หลังจากที่กระพริบเลื่อน มับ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 ไหล จากเม็ด แดงเขียว สีเม็ดนิ่งแล้วครับไฟนิ่ง น่าจะเต็มครับ น่าจะเต็มแต่ก็ ตากแดดไว้ก่อน ชาร์จ ให้เต็มที่วันนี้แดดจัดมาก มาดู อันก่อน หน้าที่ติดตั้งไปแล้ว หลังจากที่ฝนตกพายุมรสุมเข้ามา ก็ไม่เคยเต็มสักทีก็ ฟ้าครึ้มก็ใช้ได้ประมาณสักครึ่งคืน สัก 5-6 ชั่วโมงก็หมดแล้ว อันนี้ก็ยังไม่เต็มฮะ ยัง กระพริบอยู่ที่ เม็ดที่ เต็มอยู่3เม็ดกระพริบอยู่ที่เม็ดที่4ครับ5เม็ดมันมีอยู่ถึง5เม็ดครับ5เม็ดสีแดงตัวนี้100วัตต์ ตัวนี้100วัตต์ติดตั้งไปแล้วประมาณสัก เดือนหนึ่งละ ใช้ก็ใช้ดีอยู่ตัวนี้ก็ใช้ดีแต่ว่าฟ้าครึ้ม มา เป็น 4-5 วันแล้วฮะ วันนี้ก็ดูว่ามันจะเต็มไหมยังกระพริบอยู่ที่เม็ดที่4 5เม็ด มี5เม็ด แล้วเย็นนี้เราจะไปทดสอบตัวใหม่กันครับตัวที่มาใหม่
4,600 บาท พิเศษเพียง 1,990 บาทโทร 1681
ขณะนี้เวลา 16:38 น.ครับที่สวนพงกิจหรือพงกิจการ์เด้นครับ ถ้าไป search ใน Google Map ก็ เป็นพงกิจการ์เด้นครับ แต่ที่ป้ายสวนก็ยังเป็นสวนพงกิจนะฮะ เรามาดู โซลาร์เซลล์ครับที่ซื้อมาใหม่ ส่งมาให้ใหม่
ชาวบ้านเรียกร้องนะครับขอให้คดีนี้อยากให้ศาลนั้นประหารชีวิต
สั่งจาก Lazada
เราไม่สามารถก้าวล่วง การทำงานของศาลได้ครับแต่ชาวบ้านเขาแช่งชักหักกระดูก
ตัวใหม่ในชาร์จเต็ม
เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปผู้สื่อข่าวเรารายงานสดตลอดเวลานะครับจังหวะที่ตำรวจนะ
ถือว่าเต็มนะครับ ไฟสีเขียวไม่กระพริบ
แล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แต่ว่าเราไปดู
ไปลากตัวไอ้อ้วนคนนี้ลงมาจากภูผาแดง วันนี้เจ้าหน้าที่คุมตัว
ตัวอื่นครับที่ซื้อมาก่อนครับยังชาร์จไม่เต็ม ตัวนี้อยู่ ใกล้ๆเล้าไก่ ตัวนี้รู้สึกจะเป็น45วัตต์นะครับ <coughs> นะครับบรรยากาศของ สวนพงกิจครับ เวลาเย็นๆบรรยากาศดีวันนี้ฟ้าครึ้มอีกแล้วครับฝนดูท่าจะตก นะฮะ หลายวันแล้วที่โซลาร์เซลล์ เราชาร์จไม่เต็มครับ ใช้ไม่ถึงสว่าง ตัวนี้ก็ ยังกระพริบอยู่ครับถ้าเต็มเขาจะ มีปุ่มสีเขียวขึ้นครับตัวนี้ฮะ นี่ยังไม่เต็ม ก็ยัง กระพริบอยู่ ไม่เต็มหลายวันละก็ใช้ได้อยู่ วันนี้มีแดดน่าจะสว่างน่าจะใช้ได้สว่าง ไปดูอีกตัวนะครับ นี่บรรยากาศครับ เราพยายามจะ ไม่ให้มีค่าใช้จ่ายเรื่อง พลังงานในสวนนะ สวนเราเป็นสวนปลอดสารพิษ ไม่ใช้สารเคมีใช้ก็ใช้ให้น้อยที่สุดครับ นี่ก็เป็นบ่อปลา บ่อปลา ไปดูที่ติดตั้งไว้ก่อนครับ ติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้ ว่าชาร์จเต็มหรือยัง โอ้มีคนมาแอบตกเบ็ดด้วยครับไม่ตกปลาด้วย เนี่ยครับยัง กระพริบอยู่ที่ เม็ดที่5แล้วครับเม็ดที่5แต่ยังไม่เต็มถ้าเขาเต็ม เขาจะไม่กระพริบครับเม็ดที่5เม็ดที่4เต็ม วันนี้ญาติจะถึงจะใช้ถึงสว่าง ประมาณนั้นเรามา ดูว่า ตัวใหม่ของเราเนี่ย จะ ใช้งานได้ดีแค่ไหน เรามาเฝ้ารอ เวลาค่ำครับ ดูว่า เขาเปิดแล้วเขาจะเป็นยังไงจะสว่างแค่ไหนฮะตัวนี้ครับ แล้วรอสักครู่ครับจะรายงาน โอเคนะครับ ครับเรามาดู โซลาร์เซลล์ ทำงานกันครับ ตัวนี้ทำงานแล้วสว่างแต่ว่าตัวอื่น ตัวติดก่อนตัวนี้100 วัตต์ทำงานแล้ว มันตั้งค่าแสงไม่เท่ากัน ตัวนี้ สว่างแล้ว เราไปดูตัวอื่นๆยังไม่ทำงาน เนี่ย มืดขนาดนี้ ทำงานแล้วตัวเนี้ย เปิดสวิตช์ละตั้งออโต้ไว้ ตัวนี้ยังไม่ทำงานเลยตัวใหม่ยังไม่ทำงาน เนี่ย
หมายเลขนี้ไม่ตรงกับที่คุณได้ระบุไว้โปรดลองอีกครั้ง 0850023789 มันก็เป็นเบอร์นี้นี่หว่า
นี่ก็ ถือว่าชาร์จไฟเต็ม ทุกเม็ดนะครับ ดูว่า กด auto เอาไว้ กด auto ไว้ มีแผง ก็ ขนาด เหมือนที่ร้านระบุไว้ ตรงตามนี้ สั่งมา ครั้งที่แล้วไม่ตรง
บ่ได้อ่ะ
200 วัตต์ กล่องกระจิ๊บเดียวเอง แผงไม่น่าจะ ตามขนาดนี้อันนี้ อยู่ที่ 38 เซนติเมตรคูณ 43 เซน นะที่ร้านระบุไว้น่าจะตรง ตามปกอยู่ นี่ยังไม่ทำงาน ไปดูตัวอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็จะทำงาน ค่ำหน่อย ไม่เหมือนตัว100 วัตต์ตัวเอามาก่อนเพื่อนนี่ทำงานเร็ว พอ สลัวสลัวนิดหน่อยก็ ทำงานแล้ว เนี่ยตัวนี้ก็ยัง ไฟกระพริบแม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 บอยู่ฮะ ฟ้า สลัวประมาณนี้ บรรยากาศยามเย็นๆ ที่สวนพงกิจนะครับ ไฟสีแดงมองเห็นไกลนะครับ กระพริบแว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 บมองเห็นไกล แต่ <coughs> ยัง ฟ้ายังไม่มืดพอ ก็ยังไม่ทำงาน <coughs> โอ้ตัวนั้นน่าจะทำงานแล้วตัว มองเห็นไฟสว่างจ้าเลย ตัวเล็กยังไม่ทำงานนะครับ ตัว200 วัตต์ ที่ได้รับมาใหม่สว่างแล้วครับสว่างแล้ว มาใหม่สว่างแล้วครับสว่างแล้ว นั่นมองเห็น โอ้สว่างจ้าเลยครับ สว่าง โอ้ใช้ได้ครับ โอ้สว่างสว่าง เนี่ย
ที่บ้านไม่มีใครร้องเพลงเป็นครับ ไม่มีใครแล้วทีนี้เราชอบครับก็เลยเปิดดูชอบอะไรก็เปิดดูแล้วก็ ชอบตอนไหนก็สต็อปไว้แล้วก็เอาทีละคำมาจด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 ไว้อย่างเงี้ยครับแล้วให้มันเป็นกองกันอย่างเงี้ย
อยู่ ถ้ามืดก็จะสว่างมากกว่านี้
ก็พักไว้แล้วก็เขียนคำหนึ่ง
เนี่ยครับ ฟ้าก็อยู่ประมาณนี้ ที่สวิตช์อัตโนมัติทำงาน ตัวเล็ก ก็จะช้าหน่อย ยัง ท้องฟ้าก็อยู่ประมาณนี้ครับ เริ่มมืดลงแล้ว ห่างกันหลายนาที พอสมควรครับ แต่ว่าตัว 100 วัตต์น่าจะเปิดก่อนเขา ส่งตามด้วย200 วัตต์ที่ได้มาใหม่ อันนี้ 45 วัตต์ตัวนี้ได้มาก่อนเพื่อน โอ้ตัวนี้ได้มาที่2ครับตัวนี้ได้มาหลังจาก100 วัตต์ รอดูว่าเขาจะทำงาน เวลาไหน ทำงานแล้วครับ จะทำค่ำหน่อยครับตัวนี้ ก็สว่างใช้ได้ครับ45 วัตต์ก็ สว่างใช้ได้ ถือว่าโอเค ครับโอเค